ชุดสีเหลืองสุดสะดุดตา ทำการทดลองและวิจัยเพื่อผลลัพธ์ที่ต้องการ เก็บตัวอย่างต่างๆไปวิจัย เป็นตัวแปรสำคัญที่จะช่วยมนุษยชาติ Scientist Team Power ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่คลิปของผมนะครับ ซึ่งก่อนอื่นผมขอต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า อย่าเพิ่งขอทีมมาเพิ่มครับ เพราะว่าผมทำไม่ทัน ผมจะเก็บทรัพยากรไปเล่นอีเวนต์ประจำปีด้วย เดี๋ยวถ้าได้ทรัพยากรจากอีเวนต์ประจำปีมา ผมก็จะค่อยๆซื้อ skin แล้วค่อยทำทีมรีวิวนะครับปะเราเข้าเนื้อหาหลักกันเลย เรามาทำความรู้จัก unit ในทีมนี้กันก่อนเลยครับ มาที่ตัวแรกนะครับก็คือดรซานเชสต่อมาเป็นดรมิลเลอร์ ต่อมาเป็นดรเปปเปอร์ ต่อมาเป็นดรนอร์แมน ต่อมาเป็นดรเคน ต่อมาเป็นดรลิลลี่ และต่อมาก็คือลิควิดเดเตอร์นะครับ ส่วนไอเทม support ประจำทีมนี้ก็คือโดรน โดรนแล้วล่ะ ในเมื่อรู้แล้วว่า unit ทีมนี้มีใครกันบ้าง เราไปดูกันที่พลังทีมเลยดีกว่าครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง ขั้นที่ 1 โดรนแรงขึ้น 2 เท่า ขั้นที่ 2 เมื่อเราเรียก unit ทีมนี้ออกมาตั้งแต่ตัวที่ 3 เป็นต้นไปโดยไม่ซ้ำหน้ากันนะ เมื่อมี unit ในทีมนี้ตายก็จะส่งโดรนไปยังจุดที่ตายหรือส่งไปหาผู้ที่ทำการสังหารก็ยากแหละแต่ถ้าดูไปคุณก็จะรู้เองว่ามันทำงานยังไงนะนี่ไงตายปุ๊บโดรนมาเลย ขั้นที่ 3 เมื่อทำการสังหารซอมบี้จะทำให้ damage เพิ่มขึ้นทีละ 5% สูงสุด 900%หรือเพิ่ม damage ได้ตั้ง 10 เท่าเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ แบบแต่ใหญ่เลยก็คือ จะใช้ได้แค่เฉพาะซอมบี้ชนิดนั้นๆนะครับ ดูตัวอย่าง ผมทำการสังหาร skeleton ไปเยอะแยะ damage ก็เลยขึ้นเยอะ แต่พอเป็นตัวซอมบี้หมาเนี่ย damage เราขึ้นแค่นิดเดียว ฉะนั้นแสดงว่าใช้ได้แค่ซอมบี้ต่อชนิดนั้นๆ เท่านั้นนะครับ เรามาดูกันว่าในการเล่นโหมดต่างๆ นั้น ทีมวิทยาศาสตร์เก่งแค่ไหน การเล่น mission ใน location ต่างๆ ซึ่งผมพูดเลยว่าผลเกินคาดเกินกว่าที่ผมจะนึกไว้ทีแรกซะอีกคือ มันดีเกินกว่าที่ผมคิดไว้แต่แรกอ่ะ คือตรงๆนะ คือ ตอนแรกก็คิดว่ามันก็ไม่อะไรมาก แต่พอได้จริง ๆ คือสนุก สนุกจริงครับ เพราะว่าโห ตายปุ๊บโดนมาเป็น10อ่ะ ดูเนี่ย โอ้โห มันจริง นี่รวมถึงโดรนที่เอาไว้ใช้ล่อเนี่ยโคตรดีเลยครับ คือโดรนมันก็ดีอยู่แล้วแหละแต่พอมาเล่นจริง ๆ แบบโอ้โห ยื้อ wave ชิวๆเลยครับ สุดยอดจริง ๆ ครับ แต่ก็ แน่นอนครับขึ้นอยู่กับของคุณด้วย ถ้าของคุณไม่ตึง ยังไงมันก็อาจจะไม่โหดเท่านี้นะครับ โอเค ก็ไปการเล่นต่อไปเลย การเล่นใน Event Harvest Day อันนี้ถือค่อนข้างทำได้โอเคเลยครับ ด้วยความที่อีเวนต์นี้มันเล่นง่ายแล้วทำให้การเล่นวิทยาศาสตร์นี้ ง่ายยิ่งขึ้นไปอีก แต่ก็ผมก็อยากเห็นช็อตแบบหุยโดนมาเป็น10 10ตัวนะ แต่อย่างไรก็ดีมันไม่เกิดเหตุการณ์นั้นเพราะว่าโหมดที่ผมเล่นอยู่นี้มันเป็นระดับ easy เองอะ แต่ถ้าระดับสูงขึ้นกว่านี้อาจจะมันก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าดีคือถ้าคุณมี Liquidator เนี่ยทำลดเวลาให้เขาด้วย มันจะเล่นสนุกยิ่งขึ้นกว่านี้ เพราะว่าเราจะเพิ่มอัตราให้โดรนมันมาไวยิ่งขึ้นนะ ส่วนอีเวนต์อื่นๆ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อความหรือกราฟิกไว้ให้นะครับ ว่าเหมาะหรือไม่เหมาะ การเล่นใน Supply Run ผมพูดเลยว่าอาจจะไม่เหมาะมากถ้าเล่นเป็นทีมเต็มแบบนี้ ก็แบบ3/3หรือขั้น2อะไรเงี้ย คือมันไม่ค่อยไอ้นี่ขนาดนั้นครับ เวลาเล่นน่ะ คือถ้าจะให้ดีเนี่ยผมว่าเราจะต้องเล่นผสมกันดีกว่า เดี๋ยวผมขอ test ให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเวลาเล่นแต่ละ wave ของวิทยาศาสตร์ อันนี้ผมจะยกแค่ location 4นะครับ เพราะว่ามันเล่นง่าย แค่นั้นแหละ ไปลุย โดรน2ตัว โอ้โห hard attack ก็ไม่ได้นี่ขนาดมากนักเนาะ แต่ก็เราไปดูตาที่เล่น mix กับตัวอื่นกันดีกว่า และตัวที่เป็นงานที่สุดในวิทยาศาสตร์ก็คือดร.เคนครับ คือตัวมันดีสุดแล้วในวิทยาศาสตร์ เพราะว่ามันมีทั้งกันกระสุนแล้วก็มอบ debuff ให้ศัตรูเพื่อโดน damage แรงขึ้น อันนี้แหละจะช่วยให้เราฟาร์มเร็วขึ้นแบบเกินคาดนะครับ แต่มี cooldown นะ ซึ่งผมดูแล้วก็คือใช้ได้ตอน wave 1แล้วก็ใช้ได้อีกทีตอน wave 3อันนี้ขึ้นอยู่กับเวลาเคลียร์ของคุณด้วยนะ จากนั้นก็ easy farm เลยครับ ไปการเล่นต่อไปเลย การเล่นใน Skirmish ในการที่จะดึงประสิทธิภาพให้ได้มากที่สุด ผมก็เลยจะใช้แนนซี่นะครับ เอามาชุบ แล้วก็ให้ทำการเรียกขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ให้ตายต่อเพื่อจะเสกโดรนออกมาโจมตีศัตรูนะ <laughs> คือความคิดตอนนั้นในขณะที่ผมเล่นนี่คืออย่างแบบนั้นเลยอ่ะ คือชุบปุ๊บมาตายต่อ ตายปุ๊บโดรนออกมาต่ออะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยคือมันดูแบบเก่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเล่นสนุกเอาเรื่องเลยนะ แต่ถ้าไปเทียบทีมอื่นแล้วอย่าหาไปใช้ไต่เลยครับ มันยากใช่ไปใช้ทีม meta จะดีกว่านะครับ อันนี้ผมก็จะให้ดูยาวๆเลยผมพูดเลยว่าอันนี้ยังอยู่ในโหมด Skirmish ต่อนะ คือเราจะเอาเล่น pure ๆไม่ได้เรามาใช้แบบนี้จะโอเคกว่า อย่างดร.เคเรามาใช้ทีมตำรวจทำให้มันแรงขึ้น หรือเอาไปใช้กับทีม builder ก็ได้เพื่อ boost damage แต่ต้องทำลด cost สูงๆเลย แบบลดให้เยอะให้ได้มากที่สุดอะคือลบ8ทุกตัวเลยถ้าจะทำ builder เนี่ย builder กับดร.เคนอะแต่ถ้าไปเล่นกับทีมตำรวจก็จะทำได้ง่ายกว่านะหรือจะเล่น military ก็ได้อันนี้แล้วแต่คุณเพราะว่าดร.เคเนี่ยคือตัวนี้ดีแบบโหไม่รู้ว่าผมจะพูดยังไงนะใน Skirmish อ่ะคือตัวนี้มันดีมาก คือมีทั้งโอ้โหกันกระสุนกันไฟลด damage จากระเบิด 50% มี debuff อีกโอ้โหแถมยิงรัวและแม่นอยู่พอตัวด้วยโอ้โหตัวนี้ไม่มีไม่ได้เด็ดขาดนะครับดร.เคนไม่ปั้นนี่คือคุณพลาดอย่างหนักเลยนะ ถ้าคุณซื้อวิทยาศาสตร์มาแล้ว อันนี้ก็ไปต่อเลยโหมด Metro ซึ่งอันนี้ผมจะทดสอบที่ station 9นะครับ คือด้วยความที่ station นี้มันมีพิษพอดีเลยนะผมก็เลยเอามา test เลย ก็ด้วยความที่มันเป็นวิทยาศาสตร์เนาะก็เลยต้องกันพิษ แล้วผมก็จะเปิดด้วยดรเคนก่อน ถือว่า damage เนี้ยโอเคเอาเรื่องอยู่เลยครับ damage ไม่ได้แย่มาก แต่ถามว่าเหมาะลงไหม ผมว่าไม่เหมาะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยดรเคนนี่คือยิงรัว แต่จังหวะการยิงแต่ละครั้งนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีหน่วงช้านิดนึง แต่ถ้าถามว่าทำทีมแบบไหนมาเล่นก็คือเอาตาม top เซิร์ฟไปเลย แบบ top 100พวกอะไรเงี้ยเล่นกันอ่ะ อย่าหามาเล่นนะครับ วิทยาศาสตร์ลงเมโทรมันเล่นยาก ผมพูดจริงมันเล่นยาก ก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับ ถ้าผมพูดถึงวิทยาศาสตร์กับเมโทร เรามาดูเซตแนะนำกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ถึงจะเป็นเซตเดิมๆหน้าเดิมๆแต่มันก็ดีนั่นแหละครับไปดูเลย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่ดูจนมาถึงตอนนี้ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Esan Gaming ก่อนเติม Dead Ahead ด้วยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งได้รับการอนุมัติจาก Nexus โปรแกรม Content Creator Support อะนะ แต่ถามว่าผลประโยชน์นั้นคืออะไร ผมก็เขียนไปแล้วไปในชุมชนนะ แล้วก็ปัญหาต่อมาที่ผมมักจะเจอบ่อยๆนั่นก็คือ พื้นที่ไม่พอสำหรับการทำคลิปนั่นเอง ซึ่งผมก็ไม่ได้โหลดอะไรเยอะนะ แต่แบบ มันกินเยอะได้ไง วะ คือผมอยากลงแบบโอ้โหแบบ full คลิปแบบ full gameplay เลยอะสำหรับ ลงด่านแต่ต้องจำเป็นต้องตัดออกจริงๆ อันนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะฮะ แล้วก็ น่าจะมีเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ใช่ อีเวนต์ฮาโลวีน ทุกคนบางคนอาจจะไม่เคยเล่นนะ แต่ผมจะ spoil สั้นๆไว้ว่า unit ทุกตัวที่คุณมีต้องได้ใช้แน่นอนครับ ใช่ ได้ใช้แน่ๆ งั้นสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจริงๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย และอย่าลืมไปติดตามช่องทางอื่นด้วยนะครับ